นะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวิธีการใช้ไดเกจนะครับ นะ แบบนี้เราเรียกว่าไดเกจ ครับ ไดเกจตัวนี้จะทำหน้าที่นะครับในการ ตรวจสอบการคดงอของเพลาต่างๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้คือเพลาลูกเบี้ยวนะ เพลาลูกเบี้ยวเมื่อเราใช้ไปใช้ใช้ไปนานๆเนี่ย มันอาจจะเกิดการคด ครับคือมันเราอะไรก็แล้วอะไรก็แล้วแต่ที่มันยาวมันจะเกิดการคดได้ใช่ไหม อันเราก็มาดูว่ามันคดมากน้อยแค่ไหนดูใกล้นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับเราก็เอา V-block เอามาวางตรงนี้สองข้างนะครับแล้วก็ เอาบริเวณที่มันกลมที่สุดเนี่ย คือปลายมันจะกลมที่สุดมาวางไว้ วางตรงนี้นะครับ กลมที่สุดละ นะแล้วก็หมุนดูนะ ครับ แล้วก็ คือเราดูเราดูด้วยด้วยสายตาเราดูไม่ออกหรอกว่ามันมันคด หรือไม่คดใช่ไหม นะเราก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษเราเรียกว่าไดเกจนะครับ ไดเกจมันก็จะ วิธีการใช้นะครับถ้าเป็นตำแหน่งนี้มันจะดูดมันจะเป็นแม่เหล็ก นะครับถ้าเราบิดมาตำแหน่งนี้มันจะปลดปลดจากการเป็นแม่เหล็ก นะครับ ปลดเราก็ดึงออกง่ายวิธีการใช้นะครับเอาดูใกล้นะครับ เราต้องหาตำแหน่งที่มัน อ่า กลมที่สุดนะครับบริเวณเนี้ยกลม นะดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ตำแหน่งนี้เนาะ เราก็ทำ mark ไว้ เราจะได้รู้ว่าเราหมุนหมุนไปครบรอบแล้ว นะครับเราจากนั้นเราก็เอาไดเกจมาติดตั้งนะครับ นะที่การใช้แล้วก็เอา อ่าอันนี้คือปลายเข็มปลายวัดมันนะครับ เอาปลายวัดมันเนี่ยมาจิ้มตรงที่มาจิ้มตรงชิ้นงานที่เราจะวัดจิ้มเลยนะครับ แบบนี้นะครับนี่ให้มันให้มันถูกกดไปประมาณครึ่งหนึ่ง ตัวเนี้ย อ่าให้มันถูกกดไปประมาณครึ่งหนึ่งนะโอเคหลังจากนั้นเราก็ล็อก ล็อกก็คือให้มันดูด หมุนตัวนี้นะครับมันก็จะแน่น โต๊ะเราอย่าจับนะนะครับ หลังจากนั้นเราก็เซตศูนย์ครับ ชัดเจนชัดเจนไหม หลังจากนั้นเราเซตศูนย์ ใช่ไหม นะครับเซตศูนย์พอเซตศูนย์เสร็จแล้วเราก็ ทำ mark อันนี้คือ mark เราใช่ไหม mark เพื่ออะไร mark เพื่อรู้ว่า ถ้าเราหมุน แล้ว mark โผล่มาอีกครั้งหนึ่งแสดงว่าหมุนครบหนึ่งรอบ ใช่ไหม นะครับเราก็หมุนนะครับหมุนช้าๆนะครับ ดูนาฬิกา มาดูนาฬิกานะครับ นาฬิกาวัดหมุนช้านะครับ อ่าแสดงว่า แบบนี้คือคดไปคดไปเท่าไหร่แล้ว
สิบ
คดไป อ่าเลยเลขสิบมาเราอ่านว่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ถ้าถ้าถ้า ถ้าเข็มเลยเลขศูนย์มาเนี่ยมันจะอ่านได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า จุดหนึ่งศูนย์โอเค แล้วมาที่จุดหนึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหม อ่าแสดงมันคดไป ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง แล้วนะครับแต่ยังไม่ครบรอบนะ คดไปเท่าไหร่แล้ว ศูนย์จุดหนึ่งสอง อ่าสูงสุดคือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะแต่ถ้าตีกลับเราเราไม่อ่าน ไม่อ่านครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะสูงสุดนะอ่านี่เท่าไหร่แล้ว
ศูนย์จุดหนึ่งห้า
ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่ง เมื่อกี้ อ่าหนึ่งห้านะสูงสุดนะ หนึ่งห้านะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้าอยู่นะครับ อ่า ศูนย์จุดหนึ่งหกแล้วใช่ไหม ศูนย์จุดหนึ่งหก ศูนย์จุดหนึ่งสูงสุดคือศูนย์จุดเท่าไหร่
ศูนย์จุดหนึ่งหก
หนึ่งหก ครบรอบยังเนี่ย
ครบแล้ว
ครบรอบแล้วมันตีกลับช่างมันไม่สนใจ มันครบรอบปั๊บ เราอ่านได้สูงสุดเท่าไหร่เมื่อกี้
ศูนย์จุด
ศูนย์จุดหนึ่งหกก็แสดงว่าเพลาตัวนี้มันคด
หนึ่งหก
ศูนย์จุดหนึ่งหก มิลลิเมตร นะครับเราก็ไปเทียบกับค่ามาตรฐานของ ของรถยนต์รุ่นเนี้ย ของชิ้นส่วนนี้ว่ามัน ค่ามาตรฐานเขาให้คดได้กี่มิล สมมติเขาสมมติว่าเขาให้คดได้ไม่เกิน ศูนย์จุดสองศูนย์ แต่มันคดไป ศูนย์จุดหนึ่งหก แสดงว่าใช้ได้ไหม ฮะคือมาค่ามาตรฐานต้องไม่เกิน ศูนย์จุดสองศูนย์ สมมติ แต่เราวัดได้ ศูนย์จุดหนึ่งหก
เกินครับ
เกินหรือไม่เกิน
เกิน
ไม่เกิน
เกินได้ไง
ไม่เกิน
ไม่เกินสิ
ศูนย์อะไรนะ
ค่ามาตรฐานสมมติเขาให้เขาให้ ศูนย์จุดสองศูนย์
ครับ
แต่เราวัดได้ ศูนย์จุดหนึ่งหก
อ๋อ
อ่าแสดงว่าค่ามาแสดงว่าไม่เกินค่ามาตรฐาน
ใช่ไม่เกิน
แสดงว่าเพลานี้ยังใช้ได้ไหม
ใช้ได้